สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับพวกเรา Timo Roosa ไทยฟินกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะทุกคนพวกเราจะชวนเพื่อนๆนะคะมานอนแคมปิ้งรถบ้านกันนะคะที่เมืองอาตุรกุนะคะ ซึ่งพ่อน้องตูลี่เนี่ยก็ได้ ชวนพวกเรามานะคะ เนื่องจากเราถอยรถบ้านมาแล้วเรายังไม่ได้มีเวลานะคะ ไม่ได้มีโอกาสที่จะขับรถออกไปเที่ยวหรือว่าไป นอนแคมปิ้งกันเลย เนื่องจากต่างคนก็ต่างเหนื่อยจากการทำงานแล้ว คุณแม่ก็เพิ่งปิดจ็อบบลูเบอรี่ไปเนาะวันนี้เดี๋ยวเราจะชวนเพื่อนๆไปชมนะคะ ไปเที่ยวดูกันว่าแคมปิ้งที่ประเทศฟินแลนด์นั้นเป็นยังไงและ ต้องจ่ายค่าเข้าด้วยไหม แล้วมีอะไรที่เป็น เป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกให้เรานั่นนะด้วยนะคะ ไปไปกันเลยค่ะ เราใช้เวลาเดินทางจากเมืองที่เราอยู่มาจนถึงค่ายแคมปิ้งนั้น ก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าทุกคนหนึ่งชั่วโมงกว่านะคะ เนื่องจากเมืองที่เราอยู่นั้นห่างไกลจากเมืองโตรุกุคิดเป็นกิโลได้ประมาณแปดสิบกว่ากิโลนะคะ สองข้างทางที่พวกเราขับเข้ามานะคะ ก็จะเป็น ป่านะคะ เนื่องจากที่ประเทศฟินแลนด์นั้นมีป่าร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ประเทศทั้งหมดนะคะ ฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ของ อ่า ริมหาดหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ หรือว่าค่ายแคมปิ้งในประเทศฟินแลนด์นั้น ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีแต่ป่านะคะ ล้อมรอบไปด้วยป่านะ ไม่นับเอากับป่าบลูเบอรี่ด้วยนะคะ ก็คือที่นี่เนี่ยเขาอาศัยอยู่กับธรรมชาติจริงๆนะคะ แล้วก็คนคนในพื้นที่หรือว่าคนประเทศฟินแลนด์เนี่ยเขาเขารักป่าของเขาก็หวงแหนป่าของเขามากๆนะคะ ฉะนั้นเวลาที่เรา เวลาที่เรามาเที่ยวมาอะไรเนี่ยก็คืออยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะเคารพแล้วก็ทำตามกฎของของที่นี่ด้วยนะคะ เราเดินทางมาถึงรุ่ยสโลนะคะแคมปิ้ง ที่เมืองตุรกุเรียบร้อยแล้วเราก็ไปติดต่อนะคะไปติดต่อที่ค่ายที่ออฟฟิศนะคะว่าเราได้โทรจองล่วงหน้ามาก่อนหน้านี้แล้ว เราก็จะได้เป็น กระดาษ ที่บอกตำแหน่งว่าเราจะจอดรถไว้ตรงไหน สำหรับค่าบริการในการเข้าพักที่นี่นะคะราย คิดเป็นคืนละหก สี่สิบยูโรนะคะทั้งทั้งครอบครัวเนาะมีผู้ใหญ่สองแล้วก็เด็กหนึ่งก็เป็นสี่สิบยูโรแต่อัตราค่าบริการอื่นๆนั้นก็รวมอยู่ในตรงนี้หมดเลย
Täällä oli jokulainen kenttä.
Siellä oli koripallokenttää ja vaikka mitä kenttää.
Ei tuu. Mä menen hakee pallon mun repusta.
ทุกคนเรามาถึงที่พักกันสักพักแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปดื่มกาแฟนะคะ กินกาแฟกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ลืม ลืมถ่ายวิดีโอบรรยากาศภายในร้านกาแฟให้ดูอยู่ตรงนู้นค่ะทุกคนก็ อาหารดีใช้ได้นะคะ กาแฟอร่อยแล้วก็เค้กก็อร่อยเรากินเค้กอ่าเป็น ชีสเค้กมะม่วงนะคะมะม่วงชีสเค้กกับพ่อน้องตูลี่นะส่วนน้องตูลี่ก็กินไอศครีมแล้วหลังจากนั้นก็ กำลังเดินไป ชมบรรยากาศ ชายหาดชายทะเลกันค่ะทุกคน สภาพอากาศคือ ลมแรงนะคะ น่าจะได้ยินเสียงลมกันเนาะ แล้วเราก็ได้กลิ่นหอมของ อาหารนะคะตรงที่เพื่อนๆเห็นด้านหน้าก็จะเป็นที่สำหรับปิ้งย่างไส้กรอกกันก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะมา เป็นกลุ่มนะคะเป็นครอบครัวนะคะมา กินปิ้งย่างกันนะคะเอากับคงกับข้าวมาเองแล้วก็มาปิ้งไส้กรอกปิ้งเนื้อปิ้งไก่กันเดี๋ยวเราลงไปดูว่าชายหาดจะเป็นยังไงนะคะแล้ว น้ำจะเย็นหรือเปล่านะคะ จริงๆที่ตรงนี้มันเป็นสถานที่ที่ สวยนะคะสวยมากเลยนะสำหรับสำหรับแม่น้องตูลี่นะคะเนื่องจาก เป็นบริเวณที่สามารถลงเล่นน้ำได้แล้วก็มีโต๊ะมีเก้าอี้ให้สำหรับนักท่องเที่ยวนะมา กินปิ้งย่างกันมีห้องนงห้องน้ำสถานที่สะดวกสบายนะคะแล้วก็ มีร้านอาหารบางคนก็เอา เขาเรียกว่าอะไรอะลำโพงลำโพงมาเปิดเพลงฟังถ้าใน ช่วงนี้เป็นฤดูร้อน จะบูมมากๆนะคะนักท่องเที่ยวจะเยอะมากๆแต่ตอนนี้ก็คือมัน กำลังจะเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงกันแล้วอากาศเริ่มหนาวกันแล้ว นักท่องเที่ยวก็เริ่มเริ่มซากันไปนิดนึงแต่ก็ยังถือว่าเยอะนะคะ โอ้ย น้องตูลี่ก็เอาชุดว่ายน้ำมาเผื่อด้วยวันนี้เราไม่รู้ว่าน้องจะได้ลงเล่นน้ำหรือเปล่า ก็สวยนะใช้ได้เลย โอ้โหคิดดูถ้าเป็นฤดูร้อนเนี่ยน่าจะแบบ ตรงมุมนู้นก็จะเป็น ที่ตกปลานะคะ มีเรือมาจอดเทียบท่าด้วย อืมได้อยู่นะ
Mistä takana?
ตูลี่หนาวเหรอลูก ไม่รู้หนาวมากมันไม่ไงแม่บอกให้ใส่เสื้อแขนยาวมา ถ้าลมมัน ไม่ลมเนี่ยอากาศก็โอเคอยู่แต่เนี่ยลมมันแรงนะคะ เดินมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเห็นสนามเด็กเล่น
Kuule maksullinen sen verran paljon.
ของเด็กๆนะคะ แล้วก็มี เครื่องเล่นให้เด็กๆได้เล่นกันด้วย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันค่ะทุกคนว่าน่าจะมีค่าใช้จ่ายนะคะ ในส่วนตรงนี้ แต่ถ้าเป็นสนามเด็กเล่นธรรมดาทั่วไปนะคะ ชิงช้า แล้วก็เครื่องเล่นพวกนี้ไม่เสียตังค์นะคะ ทุกคน ก็จะให้เด็กๆได้เล่นพักผ่อนหย่อนใจกันมีสนามวอลเลย์บอลนะคะ
En tiedä.
แต่ในส่วนตรงนู้นนะเดี๋ยวจะให้เด็กๆไปกระโดด น่าจะมีการจ่ายตังค์ เดี๋ยวเราต้องไปดูกันว่าน้องโตลี่จะกล้าเล่นหรือเปล่านะคะ ทำไมอ่ะ
Keinua.
อืม แล้วเอามัดไปทำไม
Keinua.
อืม
Keinua. Mä vauvan.
อู้
Kirjoitetaan
หลังจากที่เรานะคะพาน้องตูลี่เดินเล่นรอบชายหาด แล้วก็ไปเล่นที่สนามเด็กเล่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในช่วงเย็นนะคะ คุณพ่อตูลี่ก็ชวนพวกเรานะคะนั่งรถบัสค่ะทุกคน นั่งรถบัสเข้าเมืองตุรกุค่ะ ซึ่งเสียค่ารถบัสแค่ สาม ยูโรนะคะ เป็นผู้ใหญ่ส่วนน้องตูลี่ขี่ฟรีเลยค่ะทุกคน และหลังจากนั้นเราก็มาเดินเล่นนะคะ เดินเล่นในตัวเมืองตุรกุ แล้วก็ชมวิวนะคะ กินฮอทดอก แล้วก็ ซื้อไก่ เค เอฟ ซี กลับมาทานที่แคมป์รถบ้านกันค่ะทุกคน ต้องขออภัยในภาพวิดีโอที่เป็นภาพแนวตั้งด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเป็นแนวทางเดินนะคะ เป็นแม่น้ำนะคะ ให้เราเดินชมวิวสวยๆนะคะ โชคดีมากเลยที่วันนั้นเนี่ย อากาศดีแล้วก็แดดไม่ร้อนมากแล้วก็ไม่หนาวมากนะคะ เราก็จะเห็นเรือข้ามฟาก เอ๊ะ ไม่น่าจะใช่เรือข้ามฟาก เป็นเรือนำเที่ยวนะคะ เขาเรียกว่าก็คือล่องไปเรื่อยๆ ล่องไปเรื่อยๆ ซึ่งเราไม่ได้หาข้อมูลตรงนี้มาเลยทุกคน ถ้าเรามีข้อมูลมาก่อนหน้านี้เนี่ย เราก็จะแบบ เออ อาจจะได้นั่งชมวิว ในส่วนตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นก็จะเป็น หุ่นยนต์นะคะ เป็นรถ นะคะ รถส่งอาหารนั่นเองนะคะ น้องติด ตรงทางรถไฟอยู่ค่ะ ไม่แน่ใจว่าระบบเป็นอะไรเนาะ เราก็คุณแม่ก็เลยหยิบ วิดีโอมาถ่าย หยิบโทรศัพท์มาถ่ายวิดีโอไว้ให้เนี่ยค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าใครสั่งกับคงกับข้าวเนาะ น้องก็จอด จอดตรงทางรางรถไฟนะคะ หลังจากนั้นเราก็กลับเข้าแคมป์นะคะ มานอนที่แคมป์รถบ้านหนึ่งคืน แล้วก็กินไก่ เค เอฟ ซี กันค่ะ เช้าวันต่อมาค่ะทุกคนพ่อน้องตูลี่นะคะ ก็ชวนพวกเรานะคะมาเที่ยวที่เมืองนานตาลีค่ะทุกคน เมืองนี้เนี่ยก็จะเป็นเมืองที่สวยมากๆนะคะ ถ้าในฤดูร้อนก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมนะคะ เยอะมากๆ แล้วที่เมืองแนนเนี่ยก็จะมี
บ้านของมูมินนะคะ ซึ่งเป็นตัวการ์ตูนของประเทศฟินแลนด์ที่มีชื่อเสียงแล้วก็โด่งดังนะคะ ฉะนั้นสถานที่แห่งนี้เนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวที่แบบมากันแบบเป็นครอบครัวนะคะ มีเด็กๆนะคะ มาเที่ยวบ้านมูมินกันค่อนข้างเยอะนะคะ แต่สำหรับวันนี้ทริปนี้พวกเราไม่ได้แวะบ้านมูมินค่ะ
พวกเราใช้เวลา
เดินชมเมืองนี้นะคะ อาอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงกว่าแล้วเราก็มาทานข้าวเที่ยงที่นี่กันค่ะ ก่อนที่พวกเราจะไปทานข้าวนะคะ พวกเราก็ได้เดินมาชมเรือที่จอดอยู่ในบริเวณนี้นะคะ บางเรือก็มีการประกาศขายค่ะทุกคน ซึ่งราคาเรือนั้นค่อนข้างแพงมากๆ เป็นหลักหลายล้านเลยค่ะทุกคน โดยเมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองแห่งสตอรี่ของพ่อน้องตูลี่แล้วก็แม่น้องตูลี่เลยก็ว่าได้ค่ะทุกคน ย้อนไปเมื่อปี สองพันสิบหก นะคะ ซึ่งเป็นปีที่เรา อ่าเป็นแฟนกับพ่อน้องตูลี่ใหม่ๆนะคะ พ่อน้องตูลี่ก็ได้ทำเอกสารนะคะ วีซ่าให้คุณแม่เนี่ยได้มาเที่ยวหาคุณพ่อที่ประเทศฟินแลนด์เป็นครั้งแรกในปี สองพันสิบหก ค่ะ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยคุณแม่ก็บินมาประเทศฟินแลนด์ จำนวน สิบห้า วันนะคะ สิบห้า วันเท่านั้น และเมืองที่คุณพ่อพามาเที่ยวก็คือเมืองนี้ค่ะทุกคน เป็นภาพย้อนไปเมื่อ แปด ปีที่แล้ว ตอนนี้ก็เป็นภาพปัจจุบันเมื่อตอน ตอนนี้ค่ะทุกคน <laughs> ก็อุดมสมบูรณ์กันขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็แวะมาทานข้าวค่ะทุกคน กับคงกับข้าวก็หน้าตาน่ากิน ราคาก็น่ารักนะคะ รวมๆทั้งหมดที่เรากินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบหก ยูโรเท่านั้นค่ะทุกคน ก็ถือว่าอาหารอร่อยใช้ได้เลยทีเดียวค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชม แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้พวกเราเช่นเคยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ